กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่ง คลิปนี้ก็จะนำเรื่องราวต่างๆภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยโมเสสก็ได้เรียกชาวอิสราเอลมาชุมนุมกันเพื่อประกาศบอกกฎหมายของพระเจ้าโดยให้ทำงาน6วันและให้หยุด1วันซึ่งเป็นวันสะบาโตของพระเจ้าบอกให้ทุกคนนำของมาถวายเช่นทองคำเงินทองแดงด้ายสีฟ้าด้ายขนแกะและก็สิ่งของต่างๆสำหรับที่จะทำเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์และเครื่องใช้ทำแท่นบูชาทำหีบสัญญาหลายๆอย่างแล้วก็ให้ทุกคนที่มีฝีมือช่วยกันประดิษฐ์ข้าวของต่างๆเครื่องใช้ต่างๆรวมทั้งทำเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ตามแบบที่พระยะโฮวาได้บอกมาแล้วชาวอิสราเอลทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปทุกคนที่เต็มใจก็นำของมาถวายตามที่โมเสสบอกทั้งเข็มกลัดตุ้มหูแหวนและเครื่องประดับต่างๆตามที่โมเสสสั่งผู้หญิงทุกคนที่มีฝีมือก็ช่วยกันปั่นด้ายพวกหัวหน้าก็นำเอาหินโอนิกและอัญมณีต่างๆสำหรับที่จะติดเอโฟดกับทับซวงมาถวายรวมทั้งน้ำมันหอมน้ำมันตะเกียงโดยโมเสสบอกว่าพระยะโฮวาเลือกเบชาเลลจากตระกูลยูดาห์เพื่อรับพลังจากพระเจ้าให้เขามีสติปัญญามีความรู้ความเข้าใจในการทำงานฝีมือทุกอย่างเพื่อจะได้ออกแบบงานศิลปะทำเครื่องทองเครื่องเงินและเครื่องทองแดงการเจียระไนฝังอัญมณีต่างๆเบชาเลลก็ทำงานกับโอโฮลีอับและช่างฝีมือทุกคนที่มีฝีมือข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องใช้ทั้งหมดประชาชนก็นำมาถวายเป็นจำนวนมากจนโมเสสต้องบอกว่าพอแล้วมันมากเกินไปแล้วแต่ก็ยังมีคนนำมาถวายเพิ่มด้วยความเต็มใจนี่เป็นเรื่องราวใน EP ที่แล้วนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านติดตามรับชมกันได้ใน EP นี้ขอกราบเรียนเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ อพยพบทที่ 37 เบชาเลลทำหีบสัญญาด้วยไม้อะคาเซียยาว 2.5 ศอกกว้าง 1.5 ศอกและสูง 1.5 ศอกเขาหุ้มหีบทั้งด้านในและด้านนอกด้วยทองคำบริสุทธิ์และที่ขอบด้านบนเขาเอาทองคำมาทำเป็นคิ้วประดับไว้รอบหีบจากนั้นเขาหล่อห่วงทองคำสี่ห่วงไว้ที่ข้างหีบด้านละสองห่วงตรงเหนือขาของหีบทั้งสี่ขาเขาทำไม้คานด้วยไม้อะคาเซียและหุ้มด้วยทองคำแล้วเอาไม้คานสอดเข้าไปในห่วงที่ติดอยู่ข้างหีบเพื่อเอาไว้หามเขาทำฝาหีบด้วยทองคำบริสุทธิ์ยาว 2.5 ศอกกว้าง 1.5 ศอกและทำเครูบสององค์ด้วยทองคำบนปลายฝาทั้งสองด้านโดยใช้ค้อนตีขึ้นรูปเครูบองค์หนึ่งอยู่ที่ปลายฝาด้านหนึ่งอีกองค์หนึ่งอยู่ที่ปลายฝาอีกด้านหนึ่งเขาทำเครูบไว้บนปลายฝาทั้งสองด้านของหีบเครูบสององค์นั้นแผ่ปีกทั้งสองข้างขึ้นไปด้านบนปกคลุมบนฝาหีบเครูบหันหน้าเข้าหากันและก้มไปหาฝาหีบ เขาทำโต๊ะด้วยไม้อะคาเซีย ยาว2 ศอกกว้าง1 ศอกและสูง 1.5 ศอกเขาหุ้มโต๊ะด้วยทองคำบริสุทธิ์และเอาทองคำมาทำเป็นคิ้วด้านบนประดับรอบโต๊ะจากนั้นเขาทำขอบข้างโต๊ะกว้างขนาดเท่าฝ่ามือหนึ่งแล้วเอาทองคำมาทำเป็นคิ้วด้านล่างประดับรอบโต๊ะต่อมาเขาหล่อห่วงทองคำ4ห่วงติดไว้ที่มุมบนของขาโต๊ะทั้ง4ขาเขาติดห่วงชิดกับขอบโต๊ะสำหรับสอดไม้คานหามโต๊ะแล้วทำไม้คานหามโต๊ะด้วยไม้อะคาเซียและหุ้มด้วยทองคำจากนั้นเขาทำภาชนะต่างๆที่ใช้กับโต๊ะคือจานกับถ้วยและเหยือกกับชามซึ่งใช้เป็นภาชนะสำหรับเทเครื่องบูชาดื่มภาชนะทั้งหมดนี้ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ เขาทำเชิงตะเกียงด้วยทองคำบริสุทธิ์โดยใช้ค้อนตีขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกันเขาตีออกมาเป็นฐานเป็นขาตั้งเป็นกลีบเลี้ยงเป็นดอกตูมและดอกบานเชิงตะเกียงมีกิ่งยื่นออกมาจากขาตั้ง6กิ่งโดยยื่นออกมาข้างละ3กิ่งกิ่งหนึ่งมีกลีบเลี้ยงคล้ายดอกอัลมอนด์3กลีบเลี้ยงสลับด้วยดอกตูมและดอกบานอีกกิ่งหนึ่งก็มีกลีบเลี้ยงคล้ายดอกอัลมอนด์3กลีบเลี้ยงสลับด้วยดอกตูมและดอกบานเหมือนกันเขาทำเชิงตะเกียงโดยมีกิ่งยื่นออกมาจากขาตั้งตามแบบนี้ทั้ง6กิ่งส่วนขาตั้งของเชิงตะเกียงนั้นมีกลีบเลี้ยงคล้ายดอกอัลมอนด์4กลีบเลี้ยงสลับด้วยดอกตูมและดอกบานเขาทำดอกตูมดอกหนึ่ง รองรับกิ่งคู่แรกซึ่งยื่นออกมาและดอกตูมอีกดอกหนึ่งรองรับกิ่งคู่ที่สองและอีกดอกหนึ่งรองรับกิ่งคู่ที่สามโดยกิ่งที่ยื่นออกมาจากขาตั้งของเชิงตะเกียงทั้งหมดมี6กิ่งดอกตูมกิ่งที่ยื่นออกมาและทุกส่วนของเชิงตะเกียงเขาทำจากทองคำบริสุทธิ์โดยใช้ค้อนตีขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกันแล้วเขาทำตะเกียง7ดวงคีมคีบไส้ตะเกียงและภาชนะใส่ไส้ตะเกียงด้วยทองคำบริสุทธิ์เขาทำเชิงตะเกียงและสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับเชิงตะเกียงด้วยทองคำบริสุทธิ์หนัก1 ตะลัน เขาทำแท่นบูชาด้วยไม้อะคาเซียสำหรับเผาเครื่องหอมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง1 ศอกยาว1 ศอกและให้สูงขึ้นมา2 ศอกและทำรูปเขาสัตว์ให้เป็นเนื้อเดียวกับตัวแท่นเขาหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสี่ด้านรวมทั้งส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์และเอาทองคำมาทำเป็นคิ้วด้านบนประดับรอบแท่นเขาทำห่วงทองคำติดไว้ที่ใต้คิ้วทั้งสองด้านติดไว้ด้านละ2ห่วงตรงข้ามกันเพื่อใช้สำหรับสอดไม้คานหามแท่นแล้วเขาทำไม้คานด้วยไม้อะคาเซียและหุ้มด้วยทองคำเขายังปรุงน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์และปรุงเครื่องหอมบริสุทธิ์ด้วยเขาปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญ มาถึงบทสรุปสำหรับ EP นี้นะครับ เบชาเลลก็เริ่มทำหีบสัญญาด้วยไม้อะคาเซีย เขาหุ้มหีบทั้งด้านในและด้านนอกด้วยทองคำบริสุทธิ์ เอาทองคำมาทำเป็นคิ้วประดับไว้รอบหีบ ทำห่วงทองคำไว้รอบหีบสำหรับสอดไม้คานหาม แล้วก็ทำไม้คานด้วยไม้อาคาเซียหุ้มด้วยทองคำ ทำฝาหีบด้วยทองคำบริสุทธิ์และทำเครูบสององค์ด้วยทองคำบนปลายฝาทั้งสองด้าน โดยให้เครูบหันหน้าเข้าหากันและก้มไปหาฝาหีบ แผ่ปีกทั้งสองข้างขึ้นไปด้านบนและปกคลุมฝาหีบ เขาทำโต๊ะด้วยไม้อาคาเซีย หุ้มโต๊ะด้วยทองคำบริสุทธิ์เช่นกัน เอาทองคำมาทำเป็นคิ้วด้านบน ประดับรอบโต๊ะ ติดห่วงที่ขอบโต๊ะสำหรับสอดไม้คานหาม ไม้คานก็จะทำจากไม้อาคาเซียและหุ้มด้วยทองคำอีกเช่นกัน แล้วก็ทำสิ่งของที่ใช้กับโต๊ะก็คือจานกับถ้วยและเหยือกกับชาม ซึ่งจะเป็นภาชนะสำหรับเทเครื่องบูชาดื่ม ทำเชิงตะเกียง แล้วก็ทำตะเกียง7ดวง ซึ่งจะทำด้วยทองคำบริสุทธิ์เช่นกัน แล้วก็มีการทำเป็นกลีบดอกไม้ เพื่อประดับให้สวยงาม มีลักษณะคล้ายดอกอัลมอนด์ก็ทำไว้หลายดอกนะครับ และพร้อมด้วยการทำสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับตะเกียง ด้วยทองคำบริสุทธิ์ ซึ่งใช้ทองคำหนักถึง1 ตะลัน แล้วเขาก็ทำแท่นบูชาด้วยไม้อาคาเซียสำหรับเผาเครื่องหอม เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบนและด้านล่าง ตามแบบของพระยะโฮวาที่บอกกับโมเสสมา จากนั้นเขาก็ปรุงน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์และปรุงเครื่องหอมบริสุทธิ์เขาปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญ เพราะว่าเขาได้พลังจากพระเจ้าที่ทำให้เขามีความรู้ความชำนาญในการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ นี่ก็เป็นบทสรุปของ EP นี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ลุงทุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนอย่างดีต่อเนื่องเสมอมา ถึงแม้จะยังน้อยอยู่นะครับ แต่ลุงทุ่งจะอยู่ได้ก็ด้วยกำลังใจจากท่านผู้ชมนี่แหละครับ ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรทุกท่านให้จงโชคดี มีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีเงินมีทองใช้กันทุกคน ไม่เจ็บไม่จน ไม่ยากไม่ทุกข์ทรมาน มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก่อนจากกัน EP นี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง และเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่ง ในการทำคลิปนำเสนอเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ โดยใช้ค้อนตีขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเขาทำ ตะเกียงตะเกียงไม่มีชุง เขาหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบนและด้าน ข้างทั้งสี่ด้าน และเหยือกกับชาม ซึ่งใช้เป็นภาชนะสำหรับเทเครื่องบูชา ไม่ไหว